MHU SHOP ร้านสุ่มตัวลับใน Anime Defenders ไม่มีเกลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการอื่นๆใน map Anime Defenders ด้วยนะครับ และยังมีไก่ตันใน Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันดาบคู่โอเด้งหรือว่าจะเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดเผา วี ซี tier สิบ ก็ยังมีนะฮะสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าไปที่เพจของ MHU SHOP ก็ได้นะฮะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ใน map Anime Defenders นะครับผมอ่ะและเมื่อวานนี้นะครับ map Anime Defenders ได้มีการทับอัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คืออัปเดตที่ หก นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าอัปเดตในครั้งนี้มันมีอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับอ่ะอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวละครนะครับตัวละครก็จะเป็นตัวละครเก่านะครับ อย่างเช่นตัวละครของนัตสึฟรีเรนเนี่ยอ่าอิจิโกะกราฟอย่างเงี้ยแล้วพวกตัวละครนี้นะครับสามารถที่จะอีโวได้อีกขั้นหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันคืออะไรนะครับอัปเกรดได้อีกขั้นคืออะไรนะฮะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอ่ะให้เรานะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับ คือตรงนี้เลยนะฮะ อีโวนั่นเองอ่ะผมจะมาบอกนะครับ อันนี้คือกราฟตัวละครที่ อีโว ไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะพาดูตัวละครที่ยังไม่ได้ อีโว ก่อนนะฮะ อันนี้คือกราฟที่ยังไม่ได้ อีโว นะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นหมวกธรรมดาในการ อีโว นะ อ่าถ้าเรา อีโว กราฟไปแล้วนะฮะ สมมติผม อีโว กราฟไปแล้ว อ่าผมจะเลือกตัวละครกราฟที่ผม อีโว ไปนะครับ คือมันสามารถนี่นะครับ คือคือสามารถที่จะ อีโว ได้อีกขั้นนั่นเองเนี่ย เป็นตัวที่โหดกว่าเดิม อ่าเห็นไหมเนี่ย เออเดี๋ยวส่วนของ อีโว เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เห็นไหมนี่มันจะเพิ่มเป็นสองดาวนะฮะ เนี่ยชื่อพามแลนเดอร์อะไรเนี่ย เออ มันโหดกว่าเดิมนะฮะ มันสามารถอีจาอีโวได้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างที่สามารถอีโวได้อีกขั้นเป็นสองขั้นอย่างเงี้ย ก็คือตัวละครเก่านั่นก็คือมีตัวละครกราฟละหนึ่งตัว ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของอ่านี่นะครับนัตสึนะนัตสึก็ทำได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมโอ้เท่กว่าเดิมนะนัตสึเนี่ย อ่ามีตัวละครของนัตสึ สองตัวแล้วเนาะกราฟนัตสึแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของฟรีเรนนะครับ อ่าสามตัวแล้ว พอของฟรีเรนเสร็จแล้วก็เป็นตัวของสุคุนะนะฮะสุคุนะก็ทำได้เนี่ย เนี่ยสุคุนะเป็นเป็นเขากวางอย่างนี้เลยนะคือแปลกใหม่เหมือนกันนะฮะ ก็สุคุนะละสี่ตัวแล้วใช่ไหมก็จะมีอีกนะครับ ก็คือตัวละครของชีนอนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีของชีนอนด้วยนะ นี่เลยตัวละครของชีนอนนะฮะ อืมตัวละครของชีนอนก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของอิจิโกะนะฮะ แต่ว่าผมไม่มีตัวละครอิจิโกะเลยเว้ย ผมขายทิ้งไปหมดแล้ว เออ เรามาดูของ อีโว กันหน่อยนะครับว่าของ อีโว นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ อ่าผมยกตัวอย่างเป็นตัวของอ่ะฟรีเลนก็แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเป็นของฟรีเลนนะฮะ ชื่อนะครับ ชื่อของ อีโว ก็จะเป็น Black Gimu นะครับอ่าดูอ่านถูกไหมนะฮะ โอเค จะจำชื่อไว้นะ อ่าตัวละครอันนี้ใช่ไหมอ่าเป็นสมุดอันนี้เนาะ อ่านี่เห็นไหมของ อี โว นะครับก็จะแปลกใหม่มากๆเลยคือไม่ได้ใช้ดาวในการ อี โว นะครับอ่าเห็นไหมตัวละครฟรีเลนนะครับคือเราใช้ตัวละครฟรีเลนสามตัวนะครับ สามตัวเลยนะอืมวัตถุดิบอ่ะใช้วัตถุดิบเป็นสามตัว แล้วก็ Underwater นะครับอันนี้หาจากไหนก็คือจาก story ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมค่อยหาพาไปดูเนาะ โอเค ก็จะมีอันนี้นะครับเป็น story นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นไฟล์อันนี้นะครับ อันนี้คือหาจาก story นะสองอันนี้ แต่ว่าตัวละครเอ้ยไม่ใช่ วัตถุดิบอันเนี้ย phoenix อะไรสักอย่างเนี่ยเออคือหาจากการลงประตูอ่ามันมีการเอาประตูนะครับประตูใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวละครตัวนี้หาจากไหนระดับ epic ตัวละครตัวนี้นะครับก็คือหาจากการลงประตูใหม่นั่นเองนะครับก็คือเราต้องลงนะครับประตูใหม่ที่เป็นระดับ epic นะครับมันถึงจะมีโอกาสออกตัวละครตัวนี้นะครับอา Legend ก็เหมือนกันนะครับตัว Legendary ก็เหมือนกันเนาะก็คือเราต้องไปลงประตูใหม่ที่เป็นระดับ Legendary นะครับมันจะมีโอกาสออกเหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นระดับ Mythic มันก็จะมีตัวละครนะมันได้ตัวละครใหม่ด้วยนะครับระดับ Mythic ประตูใหม่เนี่ยแล้วก็มีประตูลับในประตูใหม่ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของ story บ้างดีกว่านะฮะ story นะครับนี่เลยนะครับก็มีเข้ามาเพิ่มนะครับสองด่านก็จะเป็นด่านแมกมานะครับนี่เลย อ่าอันนี้ไม่ได้ประตูนะด่านของแมกมาไม่ได้ประตูนะครับแต่ว่าเป็นด่านสุดท้ายนะครับ Underwater นะครับด่านนี้นะฮะก็คือเราลงแล้วได้ประตูนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นประตูใหม่อ่ะเห็นไหมมันได้ตัวของปะการังนะครับอันนี้ก็คือวัตถุดิบในการอีโวด้วยเหมือนกันเนี่ยด่านแมกมาก็มีนะด่านแมกมาเนี่ยไอไอก้อนกลมๆเนี่ยก็คือของ อีโวนะ แต่ว่าประตูเราหาเป็นด่านสุดท้ายนะครับนี่เลย ประตูก็หาตรงนี้นะฮะและยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับในอัปเดตนี้นั่นก็คือรีเรย์นะครับอันนี้คือผมเล่นองค์ Infinite นะเนี่ยมันจะมีขึ้นบอกเลยนะครับว่าตัวละครเราเนี่ยวางกี่ตัวแล้วก็มีบอกนะครับว่าอัปเกรดไปกี่ขั้นแล้วนะอันนี้ผมดูตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงเนี่ยตรงขวามือของเรานะครับด้านบนเลยนะฮะเนี่ยอันนี้คือผมวางยูโน่ไปแค่หนึ่งตัวนะอันนี้เป็นอัปเกรดสองแล้วนะอ่ะผมจะวางโกโจเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้นะฮะอย่างนี้เลยนะครับ โกโจอัปเกรดหนึ่งเนี่ย วางอีกิทเพิ่มมันก็จะเพิ่มตรงหน้านี้ให้นั่นเองนะครับ มันสามารถดูได้นะครับว่าตัวละครเราอัปเกรดได้เท่าไหร่แล้วอืมมาดีนะครับ อย่างผมอัปเกรดไปแล้วนะครับอ่าสามสี่เนี่ยอ่ามันก็ขึ้นให้ดูนะครับมันก็ขึ้น โอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสปิริตนะฮะสปิริตตรงเนี้ยคุณคนเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะ ตรงซ้ายมือของเราข้างๆตรงที่อัปเกรดนี้แหละเนาะ อ่ะตรงนี้เลยเราสามารถดูได้นะครับความสามารถเออตรงนี้เพิ่มมาเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยขึ้นมาสองอันอย่างนี้เลยคือไม่ต้องไปดูแบบแต่ก่อนนะครับว่าเอออันนี้มันทำอะไรได้อย่างนี้นะฮะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับในการอัปเดตครั้งนี้เนาะ ว่ามันก็ดีอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าเราจะได้รู้เนาะว่าตัวไหนอัปเกรดไปบ้างอย่างเราวางซ้อนกันอะไรแบบเนี้ย อ่าถือว่าดีนะครับ โอเคในการอัปเดตในครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะเท่าที่ผมเห็นนะเออสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ